สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะ ทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด ครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะ เราจะได้พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าไฟฟ้ามีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์ด้วยเช่นกันค่ะ เพราะหากใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ กระแสไฟฟ้าอาจจะทำอันตรายต่อร่างกายและชีวิตได้ ฉะนั้นค่ะในการดำเนินการใด ๆนะคะ ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นการใช้ประโยชน์จากการติดตั้งนะคะ หรือว่าการเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้า จึงจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะคะ และต้องดำเนินการให้ถูกต้องตามหลักวิธีการที่มีมาตรฐาน ดังเช่นตัวอย่างคดีปกครองที่เราจะคุยกันในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งมูลเหตุนั้นนะคะ เกิดขึ้นจากการที่หน่วยงานของรัฐแห่งหนึ่ง ได้เคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าผิดวิธีค่ะ จนทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะคะ เป็นเหตุให้ประชาชนที่สัญจรในบริเวณนั้นนะคะ ถูกไฟฟ้าที่รั่วจากเสาไฟฟ้าดังกล่าวช็อตได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดค่ะ โดยผู้ที่เสียชีวิตนั้นนะคะ ก็กำลังจะจบการศึกษาในไม่อีกกี่เดือนข้างหน้าทำให้บิดาและมารดาของผู้เสียชีวิตนะคะ ที่หวังจะพึ่งพาอาศัยนั้น ต้องขาดไร้อุปการะค่ะ จึงนำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครอง เพื่อขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น ชดใช้ค่าเสียหายจากความประมาทเลินเล่อดังกล่าวด้วยนะคะ รายละเอียดของคดีนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ท่านวชิระชอบแต่ง ท่านอธิบดีศาลปกครองภูเก็ต และในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะ ท่านจะนำเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ มาพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับคุณเบิร์ตครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังรายการช่อสะอาดทุกท่านครับ
ท่านคะความสูญเสียนะคะ ที่เกิดจากกระแสไฟฟ้ารั่วค่ะ ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ มีเรื่องราวรายละเอียดของคดีเป็นอย่างไรคะ
ครับคุณเบิร์ตครับความจริงเรื่องไฟฟ้าเนี่ยก็อย่างที่คุณเบิร์ตได้เกริ่นนำกับท่านผู้ฟังนะครับว่าไฟฟ้ามันก็มี
ค่ะ ค่ะ
คุณประโยชน์มากมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ถ้าใช้ไม่ถูกต้องเนี่ยก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายตามมาได้นะครับและที่สำคัญก็คือว่า เรื่องของการดูแลเรื่องไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบมากมายนะครับเพราะว่าไฟฟ้าก็ถือว่าเป็น สาธารณูปโภคอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าหน่วยงานของรัฐจะต้องมีหน้าที่จัดการดูแลเพื่อให้เกิด
ค่ะ
ความสะดวกในการใช้นะครับ
ค่ะ
สำหรับกรณีที่เราจะพูดวันนี้นะครับคุณเบิร์ตครับมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ฟังดูแล้วมันก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ ต้องเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันครับก็คือว่า มันมีข้อเท็จจริงอย่างนี้ครับคุณเบิร์ตครับบอกว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปี51นะครับปี51เนี่ยประมาณ เดือนสิงหาคมของปี51เนี่ย
ค่ะ
เวลาประมาณ 2 ทุ่ม เหตุเกิดที่จังหวัดแห่งหนึ่งนะครับทางภาคตะวันออกคือในที่นี้คือจังหวัดชลบุรีนะครับซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ย
ค่ะ
มีฝนตกนะครับมีฝนตกประมาณ
ค่ะ
2 ทุ่มเนี่ย แล้วก็พอฝนตกก็ทำให้น้ำท่วมขังผิวจราจร พอน้ำท่วมขังก็ท่านผู้ฟังก็คงนึกออกนะครับว่าถนนหนทางเนี่ยนอกจากจะมีถนนมีผิวจราจรมี ทางเท้ามีแล้วมันก็ยังมีเสาไฟฟ้าด้วยนะครับมีเสาไฟฟ้าปักอยู่ริมถนนเพื่อให้ใช้สำหรับการ
ค่ะ
ส่องสว่างให้กับผู้คนให้กับยานพาหนะอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับปรากฏว่าที่บริเวณเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับที่โคนเสาไฟฟ้าเนี่ยอยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับ พบว่า ขณะที่เกิดเหตุเนี่ย มีคนเนี่ยนะครับเป็นคนล้มฟุบอยู่ในบริเวณนั้นนะครับมีคนล้มฟุบอยู่ก่อนนะครับ ขณะที่มีคนล้มฟุบเนี่ยบังเอิญว่า มีนักศึกษาคนหนึ่งนะครับ นักศึกษาคนนี้นะครับจะเป็นตัวสำคัญต่อไปนะครับนักศึกษาคนนี้ก็เห็นคนล้มฟุบนักศึกษาก็เข้าไปช่วยนะครับ นักศึกษาเนี้ทราบว่าเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่4นะครับได้เดินผ่านหน้าโรงพยาบาลมาพอดีก็เห็นคนล้มฟุบ
ค่ะ
ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับโดยตอนที่เข้าไปช่วยเนี่ยนะครับนักศึกษา คนนี้นะครับ
ค่ะ
น้องคงไม่ทราบว่า คนที่ล้มฟุบเนี่ยเขาฟุบเพราะอะไรนะครับ
อืม
พอเข้าไปล้มพอเข้าไปช่วยนะครับปรากฏว่า พอเขาไม่ทราบใช่ไหมครับพอเขาไม่ทราบ เข้าไปช่วยปั๊บก็ถูก ไฟฟ้าช็อตไปพร้อมกับบุคคลที่ล้มฟุบเลย
ค่ะ
ก็แสดงว่าคนที่ล้มฟุบเนี่ยเกิดจากการที่ถูกไฟฟ้าช็อตเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตัวเองถูกไฟฟ้าช็อตจากการเข้าไปช่วยเหลือนะครับเป็นพลเมืองดีว่างั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปช่วยเหลือปั๊บเกิดถูกไฟฟ้าช็อตด้วยก็เลยบาดเจ็บสาหัสนะครับบาดเจ็บสาหัสก็เกิด
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลงมี ต่อระบบของการหายใจอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมากมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีคน จับไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
อื
แต่ว่าพอจับน้องคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้รับการกระตุ้น
ม
ให้รู้สึกตัวขึ้นมานะครับแต่ว่าก็รู้สึกตัวได้น้อยมีอาการ
ค่ะ
เกร็งนะครับแขนขาเป็นระยะระยะซึ่งจากการเข้าไป ตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าจะต้องมีการบำบัดฟื้นฟูร่างกายต่อไประยะยาวนะครับจนในที่สุดเนี่ยครับ
ค่ะ
น้องคนนี้ก็ทุพพลภาพนะครับทุพพลภาพไม่สามารถจะประกอบ
ค่ะ
การงานหรือช่วยเหลือตัวเองได้ครับคุณเบิร์ตครับซึ่งเราจะเห็นว่าเรื่องนี้ก็เป็นสาเหตุมาจากที่เขาเป็นพลเมืองดีนะครับเข้าไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
คนคนหนึ่งซึ่ง ฟุบอยู่ริม บริเวณโคนเสาไฟฟ้านะครับโดยตัวเองไม่ทราบว่าคนที่ฟุบอยู่เนี่ยเขามีสาเหตุมาจากอะไรนะครับแต่ว่าในที่สุดเมื่อเข้าไปช่วยปั๊บ ก็ถูกไฟฟ้าเนี่ยช็อตต่อนะครับเพราะนั้น
ค่ะ
ก็เชื่อได้เลยว่าน้องคนนี้ ที่เขาบาดเจ็บจนทุพพลภาพเนี่ยเกิดจากถูกไฟฟ้าช็อตเช่นเดียวกันครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะหลังจากที่เกิดเหตุค่ะได้มีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบไหมคะว่าสาเหตุของกระแสไฟฟ้ารั่วในครั้งนี้เกิดจากอะไรคะ
ในเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบสาเหตุนะครับคงมีหลายหน่วยงานเข้าไปนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในที่นี้เนี่ยเรามาดูหน่วยงานหนึ่งนะครับซึ่งมีความสำคัญมากก็คือเรื่องของหน่วยงานที่เป็นกรมทางหลวงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
กรมทางหลวงเนี่ยท่านเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับในการดูแลทางนะครับ คำว่าดูแลทางเนี่ย คงไม่ได้หมายความถึงเฉพาะดูแลทางอย่างเดียวนะครับแต่ต้องรวมถึงเขตทางซึ่งในเขตทางเนี่ยอาจจะมี ทางเท้านะครับมีต้นไม้มีเสาไฟฟ้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องถือว่ากรมทางหลวงเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูแลถนนสายนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อถนนอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางเนี่ยกรมทางก็หนีไม่พ้นนะครับท่านก็ต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงขึ้นมาว่าตรงเนี้ย
ค่ะ
เสาไฟฟ้าตัวเนี้ยมัน ก่อให้เกิดความเสียหายได้ไงนะครับซึ่ง
ค่ะ
กรรมการที่สอบข้อเท็จจริงเนี่ยก็ได้มีการตรวจสอบแล้วก็สรุปผลออกมานะครับว่า ประการแรกเลยคือเสาไฟฟ้าที่ต้นที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในความครอบครองของแขวงการทางนะครับ แต่แม้จะอยู่ในแขวงการทางนะครับแขวงการทางก็เป็นหน่วยงานที่สังกัดกรมทางหลวงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกรมทางหลวงนั่นแหละ
ค่ะ
จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ของกรมทางนะครับและเจ้าหน้าที่ของตำรวจนะครับได้ยกเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าวออกไปนะครับเพื่อที่จะหาสาเหตุว่าเอ๊ะมันมีการช็อตได้ยังไงนะครับยกเสาไฟฟ้าขึ้นมาดูแล้วก็ปรากฏว่า
ค่ะ
เสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับมีการเคลื่อนย้ายออกจากจุดที่ตั้งเดิม
อืม
เอาเลยสินะครับ เพราะว่า จากเดิมเนี่ย
ค่ะ
ตั้งอยู่ที่อื่นแต่ว่าย้ายออกมาจากจุดที่ตั้งเดิมเนี่ยห่างออกประมาณ80เซนนะครับประมาณคิดว่าประมาณเมตรนึงแล้วกันนะครับประมาณเมตรนึงย้ายจากที่เดิมเสาต้นนี้ถูกย้ายมาจากที่เดิมประมาณ80เซนหรือเมตรนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอย้ายไป ขยับจากที่เดิมมาประมาณเมตรนึงเนี่ย มันก็ทำให้เกิดข้อเท็จจริงตามมาว่ามันทำให้สายไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นสายเมนใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
มีขนาดสั้นลง นะครับ มันขยับจากจุดเดิมมาเมตรนึงแล้วทำให้สายเดิมเนี่ยมันสั้นลง
อ
ไปื
ม
และมีการเชื่อมต่อสายไฟไว้ที่โคน ไว้ที่บริเวณโคน นะครับของฐานเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าการต่อสายไฟในลักษณะเช่นว่านี้นะครับมีการเคลื่อนย้ายออกไปจากที่เดิม การต่อสายซึ่งมีขนาดสั้นลงให้สามารถจะ เกิดการทำงานของไฟฟ้าต่อไปและมีแสงสว่างเกิดขึ้น จากการต่อสายแบบนี้
ค่ะ
กรรมการเห็นว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานของวิชาช่างนะครับ อีกทั้งมีสายกราวหรือสายดินเพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่วเนี่ยที่ติดตั้งไว้แต่เดิมก็ได้หายไป
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เหล่านี้นะครับตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความชำนาญในวิชาชีพเหล่านี้
ค่ะ
จึงสรุปว่าการที่ย้ายเสาไฟ จากเดิม ห่างออกไปประมาณ1 เมตรพร้อมทั้งมีการต่อสายไฟที่เป็นสายเมนสั้นลงแล้วก็มีไม่ได้วางสายกราวเลยต่างๆพวกนี้
ค่ะ
มันไม่เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพจึงเป็นเหตุนะครับถือว่าเป็นเหตุให้ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้ารั่ว
ค่ะ
จากอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้กรรมการมีความเห็นว่าถ้าดูจากภายนอกนะครับ ดูจากภายนอกเนี่ยก็ไม่สามารถจะสังเกตเห็นความผิดปกติได้ นะครับเพราะตรงนี้มันฝังอยู่ใต้ดินอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะก็หมายความว่าไฟฟ้าที่รั่วนั้นค่ะเกิดขึ้นมาจากการเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าของเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงถูกต้องไหมคะ
ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบของคณะกรรมการเนี่ยท่านมีความเห็นว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เรากลับมาดูทางผู้เสียหายนิดนึงนะครับ ในกรณีเช่นว่านี้น้องคนที่เข้าไปช่วยที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยได้เสียชีวิตลงใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่นะครับซึ่งเป็นผู้ปกครองเนี่ยก็เห็นว่าการ เสียชีวิตของลูกเนี่ยนะครับ น่าจะเกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่นะครับที่มีการย้ายเสาไฟฟ้า
ค่ะ
ของหน่วยงานเนี้ยนะครับทำโดยไม่ถูกต้องเป็นเหตุให้มีการ ช็อตเกิดไฟฟ้าช็อตขึ้นมาและเป็นเหตุให้ ลูกของเขาได้เสียชีวิตลงเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
แม่ก็เห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่ในสังกัดของกรมทางหลวงเนี่ยครับจึงเป็นน่าจะทำโดยประมาทเลินเล่อนะครับ
ค่ะ
พอประมาทเลินเล่อปั๊บก็ ต้อง ดูว่าเป็นเหตุที่ทำให้ลูกเสียชีวิตหรือไม่อย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นการละเลยต่อหน้าที่นะครับในการดูแลรักษาเสาไฟฟ้านะครับที่จะ
ค่ะ
ส่องสว่างในพื้นที่ดังกล่าวนะครับให้มีความปลอดภัย นะครับคุณแม่เนี่ยก็เลยมายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองนะครับเพื่อที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนจากกรมทางนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏข้อเท็จจริงนิดหนึ่งว่าในระหว่างการพิจารณาคดีเนี่ยนะครับจากที่ทุพพลภาพอยู่เนี่ย
ค่ะ
พลเมืองดีหรือลูกของคุณแม่เนี่ยก็ได้เสียชีวิตลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จากดูใบมรณบัตรนะครับได้ระบุสาเหตุของการเสียชีวิตว่าเป็นการเสียชีวิตเนื่องจาก การป่วยเรื้อรังที่เกิดจากไฟฟ้าช็อตครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะหลังจากที่ คุณแม่นะคะได้ยื่นฟ้องคดีเรียบร้อยแล้วค่ะท่านกรมทางหลวงค่ะได้ชี้แจงต่อศาลปกครองอย่างไรบ้างคะ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าในการ
ค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่ของกรมทางเนี่ยครับต้
ค่ะ
องทำความเข้าใจกับท่านผู้ฟังนิดนึงนะครับว่า ในกรณีที่หน่วยงานทางปกครองเนี่ยนะครับซึ่งมี หน้าที่นะครับในการจัดทำบริการสาธารณะนะครับหรือ
ค่ะ
ให้บริการกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของ ต่างๆนะครับในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยดูแลการเดินทางอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากเรื่องนี้ทางพกรมทางนะครับได้ถูกฟ้องนะครับมีการยื่นฟ้องกรมทางหลวงต่อศาลปกครองแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องดูนะครับว่ากรมทางเนี่ย ท่านก็เป็นหน่วยงานนะครับซึ่งมีหน้าที่ที่จะต้องจัดให้มี บำรุงรักษาทางบกอะไรก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
กรมทางเนี่ยท่านก็ได้ชี้แจงต่อศาลว่า เรื่องนี้นะครับ เสาไฟฟ้าตัวนี้อยู่ในความรับผิดชอบของแขวงการทางชลบุรีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแขวงการทางชลบุรีเนี่ยก็ได้ ทำคำชี้แจงมาบอกว่าก็ได้มีการออกตรวจอุปกรณ์ ของงานทางต่างๆนะครับที่อยู่ในเขตความรับผิดชอบนะครับแล้วก็มีการ ซ่อมแซมนะครับบำรุงรักษางานทางต่างๆในพื้นที่ ทุกระยะตามปกตินะครับ
ค่ะ
แขวงก็รายงานมาเป็นแบบนั้นและบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ย ก็ไม่พบว่าเสาไฟฟ้าต้นที่เกิดเหตุมีความผิดปกติใดๆด้วยนะครับแล้วก็หลังจาก
ค่ะ
นั้นเนี่ยครับ แขวงก็ยังบอกว่าไม่ว่าจะก่อนเกิดเหตุหรือหลังเกิดเหตุเนี่ย
ค่ะ
หลอดไฟฟ้าที่ติดอยู่บนเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงเปิดให้แสงสว่างเป็น ปกติในเวลากลางคืนนะครับ
ค่ะ
สภาพภายนอกเนี่ยไม่ได้บ่งชี้ถึง ความผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือว่า ทาง ข้อเท็จจริงที่ปรากฏนะครับในสำนวนคดีนี้ก็บอกว่า แขวงบอกว่าการย้าย เสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ ไม่ทราบว่าหน่วยงานใดเป็นผู้เคลื่อนย้าย
อื
นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่า
ม ค่ะ
หน่วยงานเป็นผู้เคลื่อนย้ายคือฟังข้อเท็จจริงว่าเสาเนี่ยถูกเคลื่อนย้ายจากการตรวจสอบหลังจากที่มีเกิดไฟฟ้าช็อตแต่ว่า
ค่ะ
ไม่ทราบว่าหน่วยใดเป็นผู้เคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่า แขวงบอกว่าเรื่องจากในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีหลายหน่วยงานเข้าไปดำเนินการ
อืม
อันนี้ท่านผู้ฟังก็คงนึกภาพตามไปนะครับบอกว่าในการจัดการบำรุงรักษาถนนหนทางเนี่ยบางทีท่านก็อาจจะเห็นหน่วยงานเข้าไปมีการขุดมีการเจาะมีการ ปักเสาพาดสายมีการอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แขวงก็บอกว่าเขาไม่ทราบนะครับว่าไม่มีหน่วยงานไหนเป็นผู้เคลื่อนย้ายแล้วก็ที่สำคัญก็บอกว่า
ค่ะ
ยังไม่มี การร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนเลยนะครับว่ามันจะเกิดเหตุอะไรตรงในพื้นที่เหล่านี้ว่าเสาไฟฟ้าตอนนี้ผิดปกติอะไรทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย จึงเกิดจากบุคคลภายนอกนะครับที่เคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้า
ค่ะ
โดย ไม่ได้แจ้งให้ทางกรมทางทราบนะครับอันนี้เป็นเหตุที่ทางกรมทางท่านได้ชี้แจงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อื ม
ท่านก็เลยมองว่าเรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัยนะครับที่กรมทางเนี่ยไม่มีทางที่จะป้องกันหรือแก้ไขได้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ท่านคะดูเหมือนว่าหน่วยงานค่ะจะชี้แจงโต้แย้งปฏิเสธความรับผิดแบบนั้นใช่ไหมคะแล้วในส่วนของศาลปกครองล่ะคะศาลมีความเห็นว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัยตามที่กรมทางหลวงได้ชี้แจงโต้แย้งจริงหรือเปล่าคะท่าน
ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าทางเมื่อทางหน่วยงานได้ทำคำให้การนะครับหรือว่าชี้แจงต่อศาลแล้วเนี่ยนะครับศาลก็ต้องดูนะครับว่า
ค่ะ
คำชี้แจงตรงนี้เนี่ยกลับไปย้อนดูว่าแล้วหน่วยงานเหล่านี้มีอำนาจหน้าที่นะครับหรือมีหน้าที่ตามกฎหมายอย่างไรบ้างนะครับซึ่งในที่นี้นะครับ
ค่ะ
ศาลเนี่ยก็ได้พิจารณาถึง กฎกระทรวงที่แบ่งส่วนราชการของกรมทางหลวงนะครับ
ค่ะ
เมื่อปี 2545 เนี่ยที่ในกฎกระทรวงฉบับนี้นะครับ ก็ได้กำหนด ให้นะครับกำหนดให้กรมทางหลวงเนี่ย เป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ก่อสร้างนะครับก่อสร้างบำรุงรักษาทางหลวงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคำเหล่านี้การบำรุงรักษาทางหลวงเนี่ยก็คงจะต้องเข้าใจได้นะครับว่ามันต้องรวมถึงสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่สร้างขึ้นบนทางหลวงนะครับเพื่อประโยชน์แก่ งานทางหรือผู้ที่ใช้ทางนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจากบทกฎหมายเล็กๆแค่นี้นะครับสั้นๆแค่นี้ เราเห็นว่าในทาง บัญญัติกฎหมายเนี่ยคงไม่สามารถจะกำหนดรายละเอียดได้นะครับว่า สิ่งที่ก่อสร้างอื่นที่สร้างบนทางเพื่อประโยชน์แก่งานทางหรือผู้ใช้ทางเนี่ยมันจะหมายความรวมถึงอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
หน้าที่เหล่านี้นะครับเราอาจจะถือว่าเป็นหน้าที่ในทางปกครองของหน่วยงานนะครับเป็นหน้าที่ในทางปกครองเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกฎหมายเขียนไว้ตรงนี้ศาลก็ต้องเอากฎหมายนี้มาดูนะครับนำกฎหมายนี้มาดูแล้วก็มา วินิจฉัยดูว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีเสาไฟฟ้าปักอยู่ในเขตทางเนี่ย มันควรจะอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงหรือไม่อย่างไรนะครับไม่ว่าจะใครจะมาย้ายมา
ค่ะ
ปรับแก้ไขมีปักเสาพาดสายเอาสายไฟมา วางพันอยู่อะไรต่างๆก็เป็นหน้าที่หรือไม่อย่างไรนะครับศาลจึงเห็นว่าเรื่องนี้นะครับ เมื่อมีกฎหมายนะครับกำหนดไว้ในลักษณะเช่นนี้นะครับศาลจึงเห็นว่ากรมทางหลวงนะครับจึงต้องดำเนินการเกี่ยวกับการดูแลรักษาทางหลวงด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อไม่เกิดอันตรายแก่ประชาชนผู้ใช้
ค่ะ อื ม ค่ะ
ประโยชน์จากทางหลวงดังกล่าว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ศาลจึงเห็นว่าในเมื่อแขวงเนี่ยยอมรับว่า แขวงเนี่ยเป็นหน่วยงานซึ่งเป็นผู้ครอบครองเสาไฟฟ้าที่เป็น สาเหตุที่เกิดความเสียหายในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ศาลก็บอกว่าย่อมมีหน้าที่นะครับแขวงเนี่ยย่อมมีหน้าที่ในต้องควบคุมดูแลบำรุงรักษาเสาไฟฟ้าและสายไฟฟ้าเนี่ยตามวิสัยและพฤติกรรมนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อศาลได้วางหลักกฎหมายในลักษณะเช่นว่านี้เนี่ยก็ต้องถือว่าแขวงเนี่ยต้องจัดการนะครับให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เป็นปกติอยู่ตลอดเวลานะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะท่านค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลจึงเห็นว่าแม้กรมทางหลวงเนี่ยนะครับจะ
ค่ะ
เป็น หน่วยงานแต่ว่ามาอ้างบอกว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยมีหลายหน่วยงานเข้าไปดำเนินการเนี่ย และการเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าเนี่ยไม่มีหน่วยงานใดแจ้งให้กรมทางหลวงทราบมาก่อนเนี่ยแต่เมื่อเสาไฟฟ้าอยู่ในความรับผิดชอบของแขวงการทางชลบุรีซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของกรมทางแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศาลบอกว่าหากเจ้าหน้าที่นะครับของกรมทางได้ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเคร่งครัดนะครับมีการบำรุงรักษาและตรวจสอบอย่างต่อเนื่องเนี่ย ก็จะทราบว่ามีการย้ายเสาไฟฟ้าต้นดังกล่าวนะครับและก็ทราบว่ามีการต่อสายไฟฟ้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งศาลก็เป็นเรื่องที่ หน่วยงาน ต้องมีหน้าที่นะครับในการดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้มาตรฐานก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตของผู้สัญจร ในบริเวณดังกล่าวได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ศาลจึงเห็นว่ามาอ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนั้นเนี่ยศาลว่ายังไม่มีเหตุผลพอที่จะอ้างได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงเห็นว่าพฤติการดังกล่าวเนี่ยศาลจึงเห็นว่ากรมทางหลวงเนี่ยได้ละเลยต่อหน้าที่นะครับละเลยต่อหน้าที่ในทางปกครองที่จะดูแลรักษาทรัพย์สิน ที่ใช้ในการจัดทำบริการสาธารณะเนี่ยให้อยู่ในสภาพปลอดภัยเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นการ ทำละเมิดอันเกิดจากการละเลยต่อหน้าที่ต่อ ผู้ฟ้องคดีครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะแล้วศาลเห็นว่าต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีจำนวนเท่าไหร่แล้วมีรายการอะไรบ้างคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าการที่จะมองว่าเมื่อ ศาลวินิจฉัยในส่วนแรกแล้วบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่นะครับละเลยต่อหน้าที่ ก็เป็นเหตุให้หน่วยงานที่เจ้าหน้าที่นั้นสังกัดอยู่เนี่ย ต้องรับผิดในผลละเมิดที่เกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานตนเองได้ไปทำกับบุคคลภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ศาลก็ต้องดูนะครับว่าค่าสินไหมทดแทนที่ผู้ฟ้องคดีจะเรียกร้องได้เนี่ยครับต้องเป็นค่าเสียหายที่เป็น ผลโดยตรงนะครับที่สำคัญผมอยากเน้นนั่นคือต้องเป็นผลโดยตรงที่เกิดจากการกระทำละเมิดของกรมทางนะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับศาลก็มีอำนาจนะครับที่จะวินิจฉัยได้ตามพฤติการ และความร้ายแรงแห่งละเมิดนะครับและตามที่เห็นสมควรนะครับโดยให้
ค่ะ
กรมทางหลวงเนี่ย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้ฟ้องคดีที่เป็น ส่วนที่เป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับอันนี้ได้แน่นอนค่าอาหารค่าสายยางค่ายาค่าจ้างคนดูแลค่าเตียงอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนื่องจากหลังจากที่ต้องออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ลูกของผู้ฟ้องคดีเนี่ยครับก็ต้องดูรักษานะครับมีการดูแลรักษาต่อเนื่องนะครับที่บ้านซึ่งจากหนังสือรับรองของแพทย์เนี่ยก็ระบุว่า
ค่ะ
เขาเนี่ยหลังจากฟื้นสติแล้วเนี่ยร่างกายไม่ตอบสนองต้องได้การ มีการดูแลต่อไปเป็นระยะเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเขาเป็นผู้ทุพพลภาพไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ย ค่ารักษาพยาบาลส่วนนี้เนี่ยศาลก็กำหนดให้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
และศาลเนี่ยยังได้กำหนดค่าเสียหายในส่วนอื่นนะครับที่ ลูกของผู้ฟ้องคดีนะครับได้เสียความสามารถในการที่จะประกอบอาชีพนะครับทั้งในปัจจุบันและในอนาคตให้กับผู้ฟ้องคดีด้วยนะครับเพราะว่าศาลก็กลับไปมองว่าเขาเนี่ยเป็น
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตนะครับเป็นพลเมืองดีเนี่ย
อื ม
เป็นนักศึกษานะครับศึกษาปัจจุบันชั้นปีที่4ซึ่งอยู่ปีสุดท้ายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาจบแล้วเนี่ยเขาก็มีโอกาสบรรจุเข้ารับราชการเป็นพยาบาลนะครับตามสัญญาเงื่อนไขทุนนะครับและเมื่อได้รับการบรรจุก็มีรายได้ตามที่
ค่ะ
อัตราเงินเดือนค่าจ้างอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นส่วนที่ศาลกำหนดให้แล้วครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อีกไม่นานนะคะทางลูกของผู้ฟ้องคดีก็จะเรียนจบแล้วน่าเสียดายจริงๆนะคะท่านคะแล้วยังมีค่าเสียหายในส่วนอื่นอีกไหมคะที่ศาลได้กำหนดให้กรมทางหลวงต้องชดใช้ค่ะ
คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในคดีนี้นะครับศาลก็ยังเห็นว่ายังมีค่าเสียหายจากการทุพพลภาพนะครับ
ค่ะ
และเป็นความทุกข์ทรมานนะครับทั้งร่างกายและจิตใจนะครับเพราะว่า ศาลเห็นว่าเนื่องจากภายหลังที่ บุตรชายของผู้ฟ้องคดีนะครับถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยต้องทุพพลภาพอย่างสิ้นเชิงเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ ไม่สามารถทำงานการได้นะครับเพราะว่าไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ย ความทุพพลภาพเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ยจึงเป็น ความเสียหายอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
อันที่ใช่เป็นตัวเงินนะครับตามมาตรา
อื ม
446 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยศาลย่อมมีอำนาจ ที่จะวินิจฉัยได้ตามพฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิด ให้กับทางผู้ฟ้องคดีด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากนี้นะครับ อย่างที่เราได้คุยในตอนต้นบอกว่าในระหว่างที่ศาลกำลังพิจารณาคดีเนี่ย ปรากฏว่า พลเมืองรายดีรายนี้นะครับลูกของผู้ฟ้องคดีได้เสียชีวิตลงเพราะฉะนั้นเนี่ย ศาลจึงเห็นว่ายังมีค่าปลงศพค่าขาดไร้อุปการะนะครับเนื่องจากทางบุตรของผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับเป็น
ค่ะ
ผู้ที่จะต้องมาดูแลมารดาต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ
และเมื่อการตายของ บุตรเนี่ยก็ทำให้ผู้ฟ้องคดีต้องขาดไร้อุปการะนะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยย่อมมีสิทธิ์เรียกค่าสินไหมทดแทน ในส่วนของค่าปลงศพและค่าใช้จ่ายอันจำเป็นอย่างอื่นนะครับในการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพและฌาปนกิจ
ค่ะ
รวมทั้งค่าขาดไร้อุปการะได้อีกครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะก็ฟังดูแล้วน่าจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทนครบทุกรายการตามที่ผู้ฟ้องคดีเขาได้เรียกร้องมาใช่ไหมคะท่าน
ครับ ความจริงแล้วก็ดูแล้วก็เกือบครบนะครับมีค่าทดแทนสินไหม3รายการด้วยกันที่ผู้ฟ้องคดีได้เรียกร้องมานะครับแต่ว่าศาลเนี่ยไม่ได้กำหนดให้กรมทางหลวงต้องชดใช้นะครับซึ่งได้แก่
ค่ะ ค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลนะครับเนื่องจากปรากฏข้อเท็จจริงว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายนะครับในการ
ค่ะ
รักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในเมื่อโรงพยาบาลไม่คิดเนี่ยครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยจึงไม่อาจเรียกค่าเสียหายในส่วนนี้ได้นะครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งนะครับที่ศาลไม่กำหนดให้
ค่ะ
ส่วนเรื่องที่สองก็คือค่าอาหารค่าเดินทาง ค่าขาดรายได้จากการค้าขายของผู้ฟ้องคดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของผู้ฟ้องคดีเองเนื่องจากศาลเห็นว่า
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับในฐานะที่เป็นแม่นะครับก็มีหน้าที่ดูแลบุตรซึ่งต้องทุพพลภาพไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ค่าอาหารและค่าใช้จ่ายค่าเดินทางระหว่างที่พักอะไรต่างๆที่ผู้ฟ้องคดีต้องเสียไปเนี่ยครับ
ค่ะ
จึงไม่ใช่ค่าใช้จ่ายอันจำเป็นในการรักษาพยาบาลนะครับ
อื
ส่วนค่าขาดประโยชน์ที่ผู้ฟ้องคดีเนี่ยไม่ได้ประกอบการงานในระหว่างที่ต้องมาเฝ้าดูบุตรที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
มค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ใช่ค่าเสียหายที่จะเรียกร้องได้จากกรมทางหลวงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ค่าเสียหายใน3ส่วนนี้เนี่ย ศาลเห็นว่าเป็นค่าเสียหาย อีกตัวหนึ่งนะครับค่าเสียหายที่เกิดความเจริญก้าวหน้าอันนี้ศาลก็มองว่าเรื่องนี้ เป็นการเรียกค่าเสียหายในอนาคตที่ยังไม่แน่นอนนะครับเพราะศาลก็ไม่ได้กำหนดให้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
โดยสรุปนะครับในคดีนี้นะครับศาลปกครองสูงสุดนะครับได้พิพากษาให้ทางกรมทางหลวงนะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับ ผู้ฟ้องคดีเป็นเงินร่วม3ล้านนะครับ รวมทั้งให้ชำระเสร็จภายใน60วันนับแต่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับคดีนี้ครับคุณเงินครับ
ค่ะ ค่ะท่านคะท่านมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายเป็นข้อคิดให้กับคุณผู้ฟังไหมคะ
ครับคือในคดีนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แล้วก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไปยังหน่วยงานต่างๆนะครับที่มีหน้าที่ในทางปกครองนะครับในการดูแล
ค่ะ
ในการจัดทำบริการสาธารณะนะครับหรือปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องต่างๆเป็นอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เหล่านี้เราถือว่าเป็นหน้าที่ทางปกครองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อท่านมีหน้าที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ เต็มที่นะครับดูแลรักษาทรัพย์สินจัดทำบริการสาธารณะเนี่ยให้อยู่ในสภาพที่มีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ดูแลไม่ดีนะครับหรือว่าไม่มีแผนการโครงการที่ดูแลให้ชัดเจนเนี่ยเมื่อมีเกิดความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะถูกพี่น้องประชาชนนะครับหรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเสียหายมายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
ตัวอย่างจากคดีนี้อย่างที่เราคุยกันกับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านวชิระชอบแต่งนะคะท่านอธิบดีศาลปกครองภูเก็ตและในฐานะรองโฆษกศาลปกครองค่ะที่ท่านให้เกียรติมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะท่าน
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะหากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังค่ะคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังได้นะคะทาง Facebook หรือว่า Podcast ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองนะคะหรือว่าทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาด www.chosaard.or.th ค่ะหรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะทางช่อง YouTube ค่ะและถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองค่ะสามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะและท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยริต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ